นี่มันมู่ค่ะ หรือบ่ากู้ค่ะ ข้างในมันก็เป็นเยี่ยงนี้ค่ะ รสชาติเหมือนเผือกนะคะ ทำได้ทั้งเมนูและของคาวและของหวานนะ ไป เดี๋ยวจะพาไปเก็บนะคะ ลอกปกปัก โน เธอจะมาทำอะไรกับมันฉัน โน อ่ะ ปกปัก ปกปักอ่ะ ไอ้ ลูกน้อยก็มี ลูกใหญ่ก็มีนะคะ ตะมุตะมิก็มี กินได้ไหม กินได้ เอาไปกินเลย กินได้กินไปเลย กินได้กินไปเลย เราก็จะเอาไปนึ่งกันนะคะ ลูกน้อยก็มี ลูกใหญ่ก็มี นี่ อันนี้มันมู่ตี้เฮาเก็บมันมาตะกี้นะเจ้า เดี๋ยวอัญจะคัดลูกเล็กๆ นะ เอาไปนึ่งนะเจ้า ลูกใหญ่มันนึ่งยากนะ แต่อัญชอบกินลูกมันหล่ำป่อมแป่มเนี่ยค่ะ ชอบกินเล็กๆ นะเพื่อนๆ ลูกโตๆ นี่จะไปปลูก แก่นใหญ่นี่จะไปปลูก อยากกินมันหล่ำป่อมแป่มนะคะ อันนี้มันกู้ หรือว่ามันหำ ชวบ นี่ถ้ามันสุกแล้วนะสู สุกแล้วมันจะแตงมุแตงงะเจี๊ยะ <laughs> อันนี้เปิ้นฮ้องมันมู่หรือมันหำนะ อัญชอบกินหน่วยน้อยๆ นะเพื่อนๆ คือแก่นใหญ่มันก็มีนะ แต่มันกิน <laughs> ค่ะ มันจะ มันๆ น่ะ รสชาติคล้ายๆ เผือกนะคะ มันบ่เหนียวบ่ลื่นนะ เออ ทำของคาวก็ได้ ของหวานก็ได้ สุดแล้วแต่ มันก็คือเผือกคือมันทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบ่ากู้หรือมันมู่หรือมันหำนะเจ้า มันเหน็บอีกอะ เออ แต่บ้านอัญฮ้องบ่ากู้นะเจ้า